เริ่มชกมวยตั้งแต่อายุประมาณ 11-12 ขวบครับ ก็ไฟแรกก็ ซ้อมกับพ่อที่บ้านครับ ก็พ่อก็เป็นคนสอนมวยให้คนแรกครับ ก็ไปชกไฟแรกครับ ก็สรุปก็คือแพ้คะแนนครับ ไฟที่2ก็ไปต่อยอีก ก็แพ้อีกครับ ไฟ3ก็แพ้ ไฟ4ก็แพ้ครับ ตอนแพ้ติดต่อกัน 3-4 ไฟนะครับ ก็ท้อครับ แกก็จะต่อยจริงไหม <laughs> จะต่อยจริงหรือเปล่า จะแบบเอาจริงเอาจังหรือเปล่า ถ้าจะต่อยจริงๆเนี่ย มีค่ายมวยอยู่แถวๆบ้าน จะเอาไปฝากไว้ให้ต่อยครับ พ่อก็เอาไปฝากไว้ที่ค่ายมวยครับ ค่ายมวยศิษย์ออสพิบูลครับ เป็นค่ายมวยค่ายแรกที่ผมไปซ้อมครับ วันแรกก็ไปเจอเพชรมรกตนะครับ เขาก็พาผมไปวิ่งครับ ไปอยู่ที่ค่ายมวยศิษย์ออสพิบูลไฟแรกก็ชนะ ก็ชนะชนะชนะมาเรื่อยๆครับ ผมก็อยู่ตอนนั้นจนถึงอายุ 14-15 ครับ ทางค่ายมวย ของครูออสเขาก็ แบบ เลิกทำมวยครับ นักมวยก็เลิกไป ส่วนใหญ่ก็เลิกบ้าง ต่อยต่อบ้างครับ ผมก็เรียน จบม.3 พอดีครับ ตอนนั้นก็เลย ไปขอเขาให้ มาอยู่ที่เพชรยินดีครับ ใช้เวลาอยู่ประมาณ 1 ปีครับ ก็ได้มีโอกาส ได้ใช้สีเสื้อของเพชรยินดีครับ ได้ออกทีวีครับ ได้ใช้สีเสื้อของเพชรยินดี แล้วก็ผมก็คิดว่าผมต้องตั้งใจครับ ไฟแรก ผมจำชื่อคู่ชกไม่ได้ครับ แต่ว่าชนะอยู่ครับ ชนะคะแนนครับ ไฟแรกก็ดีใจครับ เพราะว่า ได้ประเดิม สีเสื้อด้วย ได้มาอยู่ค่าย ที่มีมาตรฐานด้วยครับ ก็ดีใจครับ ก็วันที่ จะได้ ไปต่อยวันแชมเปี้ยนชิพใช่ไหมครับ เสี่ยโบ๊ทก็เดินมาบอกว่านี่นะจะ ไปต่อยวันแชมเปี้ยนชิพนะ ที่มาเลเซียครับ ผมก็ยังไม่รู้ว่ายังไม่เคยดูแบบจริงๆจังๆครับ พอที่ได้ไปต่อยแล้วคือ โอ้โหตื่นเต้นมากครับ เป็นรายการที่ใหญ่ใหญ่มากครับ ต่อยกับจอร์จทอนน่าครับ ก็ชนะน็อกยกที่2ครับ จังหวะนี้ก็เตะซ้ายขึ้นไปปุ๊บก็ ล่วง ก็เสียงก็เฮฮึขึ้นครับ ไฟต่อมาก็เจอกับเคนนิซื่อครับ ที่ Impact เมืองทองครับ ไฟนั้นผมชนะน็อกยกแรกครับ รอจังหวะเขาแบบ จะเข้ามาต่อยหมัดนี่ครับแล้วก็ หาจังหวะเตะก้านคอ ต้องชนะอีกสักไฟหนึ่งอยากจะชิงแชมป์แล้วครับตอนนั้นเริ่มมั่นใจครับ นัดที่3ก่อนชิงเจอกับนักมวยญี่ปุ่นครับ ก็ดีใจครับ ที่น็อก3ไฟติดพอไฟที่4ทางวันก็ติดต่อมาบอกว่าจะให้ชิงแชมป์ ก็ดีใจ
Petdam in the Mahmoudi steps in, comes quickly, steps forward.
ก็วางแผนแต่ละยกก็ ต่อยเก็บแต้มไปเรื่อยครับไม่ได้ก็อย่าเสียยกที่5ครับ ที่ไปเตะแล้วก็ไปโดนกระจับ แล้วกรรมการเขาก็นับแต้ม ก็ดีใจครับ ไม่เคยได้แชมป์ที่ใหญ่ใหญ่แบบนี้มาก่อนนะ ก็เป็นแชมป์ที่ใหญ่ที่สุดครับในชีวิต
Have started the fifth round, and therefore the judges will make a decision. No announcement has been made. Petdam gets the belt.
ก็หลังจากไฟนี้แล้วไฟนั้นแล้วนะครับก็ รู้สึกภูมิใจครับที่ได้บวชทดแทนคุณ พ่อแม่ครับ ทำคุณประโยชน์ให้กับวัดครับด้วยในเวลา14วัน15วันครับเสี่ยโบ๊ทก็บอกว่าป้องกันแชมป์ ต่อยกับ อีเลียสเอนาฮาชิก็ไม่ได้กลัวครับก็รู้สึกธรรมดาที่แรก ก็ต่อยไปเขาเร็วกว่าเขาอะไรกว่าผมก็โดนหมัดโดนเนี่ย เมาเนี่ย สู้ไม่ได้ ก็เลยรู้ว่า ประสบการณ์เรายังมีไม่พอ บทเรียนในวันนั้นก็ผมคือก็ต้องกลับมาซ้อมมาดูเทปเก่าๆว่าคิกบ็อกซิ่งนี้เขาต่อยยังไงกติกาเป็นแบบไหนต่อยยังไงถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะมี rematch กับอีเลียสอีกครับหรือว่าถ้า อีเลียสยังป้องกันแชมป์ได้อยู่หรือว่าแชมป์เส้นนี้ไปอยู่กับใครก็ในอนาคต ถ้าผมได้ เคลื่อนไหวหรือว่าได้ทำฟอร์มขึ้นมาก็อยากจะชิงเส้นนี้อีกสักครั้งครับคือตั้งแต่เสียแชมป์วันนั้นก็ เป็นวันที่ เสียใจที่สุดแล้วครับ ประสบการณ์เรื่องต่อยมวยครับ ประสบการณ์ ชีวิตประสบการณ์วัยเด็กก็ไม่เหมือนเด็กทั่วไปครับ เด็กทั่วไปก็จะ อยู่บ้านเรียนหนังสือ มีอยู่กับพ่อแม่ แต่ผม มาอยู่กรุงเทพตั้งแต่เด็กก็มี ไฟต์ต่อยถึงจะได้กลับไปตอนนี้อายุ23แล้วถ้าย้อนเวลากลับไปได้ตั้งแต่วันที่พ่อเอาไปฝากค่ายมวย ก็ไม่เปลี่ยนใจ เพราะว่าผมชอบ ต่อยมวยครับ